สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามติดชีวิตประจำวันของน้องทอนน่ากันนะครับ เพิ่งตื่นก็มาถ่ายเลยนะครับ เพราะว่าน้องทอนน่ากำลังกินข้าวอยู่นะคะ เพราะว่าแล้วถ้าทอนน่าเขากินข้าวต้องใส่น้ำด้วยนะครับ ไม่งั้นน้องเขาจะติดคอนะครับ และวันนี้เราก็จะมารีวิวด้วยนะคะ ว่าซื้อทอนน่ามาต้องทำยังไงบ้าง หนึ่ง เราต้องจ่ายเงินค่ากรงค่านู่นค่านี่รวมกันประมาณ 6,000 นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาลดให้อยู่นะครับ แต่ว่าแล้วก็มันเป็นชิสุผสมปอมนะครับ เผื่อคนไม่ได้ดูคลิปนั้น เพราะคลิปนั้นมีคนดูน้อยมากเลยนะครับ ผมก็เลยมาบอกในคลิปนี้นะครับ ตอนนี้มันจะมาอ้อนคนอยู่นะครับ มันอ้อนคนอยู่นะครับ ตอนนี้มันขี้อ้อนนะครับ ใครที่ซื้อมาใหม่ก็ต้องเล่นกับมันแบบวิ่งหนีมันหรือเอาไม้อย่างเช่นไม้อย่างนี้ครับ ไม้อย่างนี้ครับ ให้มันกัดเล่นนะครับ แล้วก็นี่คือใช้ล่อมันไปที่อื่นนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ ตอนใหม่ๆนะ แล้วทีนี้ทำยังไง ทำให้มัน ตอนแรกต้องเกาให้มันก่อนครับ เกาลูบแล้วก็เกาให้มันหยุดร้องนะครับ เพราะตอนแรกมันจะร้องๆอยู่ โอเคครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ